เกิดเหตุเพลิงไหม้กองขยะใต้สะพานวัดมณีชลขันธ์ข้างโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่ใช้เวลา สิบห้า นาทีควบคุมเพลิงไว้ได้ สันนิษฐานว่าอากาศแห้งอาจทำให้ไฟไหม้หรือเกิดจากการที่มีคนจุดไฟเผาขยะ แล้วลุกลามหรือมีคนทิ้งก้นบุหรี่ในที่กองขยะจึงทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามได้ โชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถเข้าระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีฝากเตือนสภาพอากาศร้อนแห้งแล้งอาจเกิดไฟไหม้ได้ง่ายขึ้นครับ
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้กองขยะใต้สะพานวัดมณีชลขันธ์ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และยังใกล้กับโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้รายงาน นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมนำรถดับเพลิงจำนวนสองคัน เข้าระงับเหตุในทันที โดยที่เกิดเหตุพบกลุ่มควันได้ลอยสูงเป็นวงกว้าง โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ช่วยกันฉีดน้ำเข้าระงับไฟไหม้กองขยะดังกล่าว เพื่อไม่ให้ลุกลามไปใกล้กับรั้วของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยในขณะเกิดเหตุมีรถดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมากผ่านมา จึงได้ร่วมกันระงับเหตุอีกคัน โดยใช้เวลา สิบห้า นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยสันนิษฐานการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ เกิดจากอากาศแห้ง ทำให้เกิดการลุกไหม้ขึ้น หรือเกิดจากการที่มีคนจุดไฟเผาขยะในบริเวณดังกล่าว แล้วไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้ลุกลามไปติดกองขยะ หรือมีการสูบบุหรี่ หรือทิ้งก้นบุหรี่ไปที่กองขยะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น โชคดีที่มีคนเห็นก่อน แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ทัน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็สามารถออกระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ฝากเตือนประชาชนว่า ฤดูร้อนเป็นช่วงที่มีสถิติการเกิดเพลิงไหม้สูง เนื่องจากสภาพแวดล้อม สภาพอากาศ แห้งแล้ง และลมพัดแรง เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้ว จึงลุกลามได้อย่างรวดเร็ว และยากต่อการควบคุม โดยส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากความประมาท ความรู้เท่าไม่ถึงการ และไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งแต่ละครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ ได้สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาล เพื่อความปลอดภัย เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ขอแนะนำวิธีป้องกันเพลิงไหม้ดังนี้ จัดสภาพแวดล้อมบ้านให้ปลอดภัย โดยกำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง จัดเก็บสารเคมีที่ติดไฟง่ายให้ห่างจากแหล่งความร้อน ไม่วางสิ่งกีดขวางประตู ทางออกฉุกเฉิน และบันไดหนีไฟ เลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีราคาถูก และอยู่ในสภาพชำรุด เพราะเสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ จัดวางเครื่องใช้ไฟฟ้าในบริเวณที่ปลอดภัย ไม่วางใกล้แหล่งความร้อน วัสดุที่ติดไฟง่าย และสารไวไฟ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับความร้อน และมีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบ ควรวางในจุดที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก และระบายความร้อนได้ดี เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับน้ำ มีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบ และอยู่ด้านนอกอาคาร เพราะเสี่ยงต่อการชำรุดเสียหายได้ง่าย ส่งผลให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าติดกันเป็นเวลานาน โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับความร้อน และมีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบ ไม่เสียบปลั๊กไฟหลายอันเข้ากับเต้าเสียบเดียวกัน พร้อมปิดสวิตช์ไฟ ถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อป้องกันความร้อนสะสม ก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้ เพิ่มความระมัดระวังในการประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับไฟ โดยไม่จุดยากันยุง หรือธูปเทียนไว้ โดยไม่ดูแล ดับไฟก้นบุหรี่ให้สนิทก่อนทิ้ง ไม่เผาขยะหรือหญ้าแห้ง ในบริเวณที่มีวัสดุติดไฟง่าย และเสี่ยงต่อการลุกลามไฟ และใช้งานก๊าซหุงต้มด้วยความระมัดระวัง โดยตรวจสอบถังก๊าซให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ วาล์วถังก๊าซ สายยาง หรือท่อนำก๊าซไม่มีรอยรั่ว จัดวางถังก๊าซให้ห่างจากบริเวณที่มีประกายไฟ รวมถึงปิดวาล์วถังก๊าซทุกครั้งหลังใช้งาน ทั้งนี้อัคคีภัยป้องกันได้หากทุกคนร่วมกันใส่ใจ และเพิ่มความระมัดระวังในการประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับไฟ และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ